สวัสดีครับ มื้อนี้โชคดีครับ ไปเดินตลาดได้หอยปังมานะครับผม อื้อหือ บ่ได้กินเป็นสิบ สิบปีเลยนะครับผมมาครับเฮาก็จะนำหอยของเฮาไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาข้างน้ำนะครับใส่ตะไคร้แล้วก็เกลือลงไปนะครับอ่าพอน้ำเดือดเฮาก็ใส่หอยของเฮาครับที่เฮาล้างนี่นะครับ ก็จะลวกให้มันสุกพอประมาณนะครับอย่าให้มันลวกโดนหลายนะครับสุกหลายมันก็จะหดนะครับบ่แซ่บนะครับพอเฮาลวกได้ทีแล้วเฮาก็จะตักขึ้นไปใส่น้ำเย็นไว้นะครับจากนี้ตัวแปรสำคัญก็คือส้มตำครับมาครับสาดพริกลงไปครับพริกดิบพริกแห้งสาดลงไปนะครับกระเทียมสักสองกีบนะครับตามด้วยผงนัวครับอ่าใส่ลงไปครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับเพิ่นว่านะครับอ่าเฮาก็โขกบาดนี่ครับ ตำให้มันหยาบพอประมาณนะครับผมอ่าบ่ต้องให้มันหยาบหลายครับมันสิเผ็ดโพดนะครับจะซ้ำนี่กับพริกบ่น้อยครับผมอ่านี่ครับตำไปครับอุ้ยจวดจาดขนาดครับตามด้วยมะเขือเทศนะครับอ่าใส่ลงไปครับแล้วก็มะเขือเทศส้มนะครับ ปาดลงไปเลยอ่าตามด้วยบักกอกนี่ครับใส่บักกอกลงไปครับบักกอกป่าแล้วก็บักนาวนะครับเอากลิ่นหอมของเปลือกบักนาวหน่อยนึงครับแล้วก็ น้ำมันสักนิดนึงนะครับอ่าใส่ลงไปครับตามด้วยน้ำปลาร้าครับผมอ่าปรุงแบบใดตามใจชอบนะไผมักรสชาติใดก็ปรุงเอาเลยครับอ่าบ่มีสูตรตายตัวผมตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับอ่าใส่ลงไปเลยน้ำปลานิดหน่อยครับ อ่าพอได้ทีแล้วเราก็โคเล่ครับโคเล่ครับอ่านี่ น้ำลายสอครับซ้ำนี่แล้ว จวดจาดครับซิมเบิ้งนะครับขาดเหลือหยังกับปรุงตามใจชอบได้เลยนะครับอ่ามาครับใส่เส้นบักหุ่งเขาลงไป อ่าใส่ลงไปเลยแล้วก็ยั่วครับอ่าต้นหอมครับใส่ต้นหอมนิดหน่อยนึงครับ แล้วก็ยั่ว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 โอ้ยตอนนี้หอมครับพี่น้องเอ้ยน้ำลายสอ นี่ครับยั่วครับหน้าตานี่จวดแน่นอน โอ้โหเสิร์ฟคู่กับหอยปังบาดนี่พี่น้องเอ้ยตาแซ่บครับผมก็บ่ได้กินโดนแล้วดินี่ เป็นสิบปีเลยครับหอยปังนะฮะนี่โอ้ยตาแซ่บครับ ที่เด็ดเลยตามด้วยเม็ดกระถินนิดน้อยนึงครับอ่านี่ครับเราก็จะได้ ส้มตำบ้านๆกับหอยนาหอยโข่งหอยปังก็อะไรก็ว่าไปนะครับมาซิมเบิง
นี่ครับ หอยโข่ง สดๆนะครับไม่ได้กินนานแล้วครับ โอ้โหนี่ครับหอยโข่งมันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นยางเหนียวนะครับ โอ้กินยังไงละบาทนี่ มามาเอาสีเลย นี่ เบิ้งครับเบิ้ง ขออีก มันก็ดึงออกมาหมดวะ ตำแบบบ้านๆครับ นี่ มันแบบกรุบๆหวานๆนะหอยโข่งเนี่ย กินได้หมดทั้งตัว